แล้วก็ ลูกชิ้น
ลูกชิ้นนายอาจทำเอง
ขาหมู
ลูกชิ้นหมูนะครับ
ไม่ยอมไปพี่เอกขายดี
ครับ
แล้วก็หมูกรอบ
เมืองกาญเมื่อวานเนี้ย
อยากไปเห็นแล้วผมดูทุกวัน
ขายด
หมูกรีอบ
ห้าโมงหมดห้าโมงหมด วันนี้ก็เช้าพระเจ้ามาอุดหนุนหลายองค์นะครับหลายรูปเลย
อืม
หมูกรอบเดี๋ยวจะสั่งหมูกรอบร้านนี้ไปผัดกะเพราร้านนู้นได้ไหม
ได้ครับ
นะ ตอนเที่ยงนะ
ได้ครับ
เอาหมูกรอบสามขีด
ได้ครับ
แล้วก็ไปให้ร้านนู้นผัดกะเพราให้พี่ยาจานหนึ่ง
ได้ครับ
กุ้งเผา
ร้านกุ้งเผา
ร้านกุ้งเผา เขาขายกันดีพี่เอกไปขายที่เมืองกาญ
เอาเหรอพี่ไม่ทันเลย
ไม่ทันเขาจัดของไม่ทัน
ไม่แล้วงานต่อไปล่ะครับ
ร้าน
งานต่อไป
เกี๊ยวกรอบหมูเด้ง
ระยองระยองบ้านฉาง ไปไหม
ผมมันเป็นกุ้งเหรอพี่มันต้องมาเอาที่ฉะเชิงเทราอ่ะ
ไม่ได้หรอ เราน็อกน้ำแข็งไปไม่ได้หรอ
สองวันเต็มที่อ่ะ เป็นท่านเหมือนกันเหรอครับ
โรบินสัน
ว่ากันพี่แต่ถ้ากรุงเทพและปริมณฑลอยากลอง
ถ้ากรุงเทพต้องอีกอันหนึ่ง เซ็นทรัล เซ็นทรัลเวสเกตขายดี
ได้เมื่อไหร่พี่วันไหนอ่ะ
เฮ้ยตลาดราชพฤกษ์ค่อยเราไปขายฟรี ดอนเมืองมา
ครับผม
นี่อันนี้อร่อย
เอาเลย
กินแล้ว
เอา
อร่อยมากเลยยี่สิบบาท
ขนมอะไรครับ
อร่อยมากลองต้ม เสียตังค์อีกแล้วยี่
ไม่ต้องเสียไม่ต้องเสีย
ต้องเสียครับ
ไม่ต้องเสียก็ได้
อร่อย
เราเราชิมเราต้องเสียครับ
เดี๋ยวนะ
นี่เนื้อเขาด่าพี่ยา
ใช่
เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเหรอ
ใช่เขาด่าพี่ยานะนี่อันนี้โคตรอร่อยเลยยี่สิบบาท
ขอบพระคุณครับ นี่
สี่ชิ้นยี่สิบบาท
แล้วกับชิ้นละห้าบาท
แต่ แต่ว่ามันโคตรอร่อยเหมือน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 เค้กแบบ
มันฉ่ำเลยอ่ะพี่
เหมือนเค้กขึ้นห้างน่ะจริงๆอันนี้พี่ยาพูดตรงๆเลยนะแบบไม่อ้อมค้อมแล้วก็ไม่ไม่อวยลุงนะ ลุงขายยี่สิบบาทแต่ลุงแบบว่า คุณภาพนี่ยังกับกล่องละร้อยอ่ะ เออ
นุ่ม
จริง
อร่อย
จริงอันเนี้ย หืม
พี่ยากินที่สามกล่องห้า
พี่ยากินทีเดียวสามกล่องวันนั้น
ทีเดียวสามกล้องเลยเหรอ
จ้า
มันนุ่ม เนี่ย อืมนุ่มมาก อ่ะไปลองกินกันคนละชิ้นไป ให้เรากิน
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขายได้ปีใหม่
ได้
อันนี้อร่อย
หนึ่งร้อยบาทอันนี้ห้าสิบบาท
ไม่ถูกอ่ะ
กล้องอะไรนะ
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาท
โอ้
อันนี้ขนมเปี๊ยะ
เปียะ
ร้อยเดียว
เลอะเลยอ่ะ
หัวปักไข่
โอ้
ไข่แดงไข่ไข่เค็มสี่ฟอง
ร้อยเดียว มีเฉพาะเดือนธันวาเหรอลุง
ทำเฉพาะกิจ
โอ้ยอยากชิมแล้วอ่ะ ลุงอยากชิมลงมา
ไว้ปีใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อน กินไม่หมด
ของขวัญปีใหม่
ลุงลุงเดี๋ยวหนูซื้ออันเนี้ย
ไม่ต้องซื้อเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาร้อยหนึ่งซื้อ เดี๋ยวพี่ญาจะลองชิมนะว่าอันละร้อยเนี่ย รสชาติมันจะเป็นแบบไหนถ้าที่อื่นน่าจะสองร้อยนะ
ใช่
นะ
ร้อยกว่าพี่
เอาลุงร้อยเดียวลุงบอกร้อยเดียว อันนี้เราไม่ได้บังคับนะลุงเขาขายเอง
ไม่ไม่ไม่หนึ่งร้อยบาทครับยืนยันเลยครับหนึ่งร้อยบาทครับ
อืม
ตั้งใจขายเลยครับ
อ่ะ ร้อยเดียวดูดิว่ามันจะเป็นแบบไหน พี่ยาอยากรู้เหมือนกันว่าราคาร้อยเดียวกับราคาสองร้อยมันเหมือนกันไหม
จริงๆแล้วเขาไปขายกันแพงกว่านี้ครับพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่เราก็อาศัยว่าเราทำเองไงครับ
อันเนี้ยลุงทำเองขายเองนะ
อืม
มีที่โกดังพี่ญาคนรุมที่เดียวนะกล่องละร้อยเนี่ย
ที่เดียวเลยครับ
ไม่ใช่เล็กนะลูกค้ามันเยอะมันใหญ่ ดูดิ ว้าที่อื่นเขาขายสองร้อยกว่า สองร้อย
ลองดูเลยครับลองดูเลยครับ
หนูไม่น่าแตกนะลุง
ไม่แตกไม่แตกรับรับรอง
นะ หนูไม่น่าแตกแน่นะ
ไม่แน่ไม่แน่นอนอร่อยมากครับ
โอ้ดูไส้
อันเรื่องอันอันอันนี้ดีกว่ามีไข่เค็ม
อุ้ยดูไส้ดิ
นี่มีไข่เค็ม
ทุกคน
ทุกคน
ดูไส้ดูดูดูความฉ่ำของไส้ดิร้อยเดียว
ยืนยันเลยครับ
แต่พี่ยาอยากกินอันเนี้ย
นี่นี่หนึ่งร้อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูไส้ดูไส้ดูความฉ่ำ
ถั่วล้วนๆ
เนี่ยดูดู อ่ะเดี๋ยวจะกินแล้วนะลุง
ครับผม
แป้งแป้งไม่หนาด้วยนะครับแป้งบางด้วยนะครับ
ลุงหนูต้องไม่หน้าแตกนะ
ไม่แน่นอนครับผมยืนยันความอร่อยเลยครับ
แป้งบางด้วย
ดูดิดูดิ กินตรงไหนดีเอ่ย
เนี่ยไส้อร่อย
อืม
กลับไหม
ดีเกินไปลุง
ดีขึ้นไป
ลุงมันดีเกินไป มันดีเกินไป
ขายได้เราก็ดีใจพี่ยาพี่ยาชมเราก็ยิ่งชอบใจเลยเนี่ย
อืม
<laughs> ขอบพระคุณครับ
อืม มันดีมาก
อร่อยครับผมทำเองไงเราตั้งใจทำอยู่แล้ว
ดูเนี่ยอยากให้ให้ยูทูบเบอร์ลองชิมดูนะว่ามันดีเกินไปเหมือนที่พี่ยาพูดไหม
พี่ยาลองชิมไข่แดงดูด้วย อันนี้ไข่แดงเป็นลูกเลยครับ
อืม กินแล้ว
เหรอ
อืม มันมีความแบบ มันไม่แห้งอ่ะ
นัว มันนัวเลย
มัน
ฉ่ำๆใช่มันฉ่ำๆ
มันไม่แห้งเกินไป มันฉ่ำๆอ่ะไส้มันอ่ะลองลองเอาโคลาเลยเอาลุยเลย ลุยเลยลุยเลย เดี๋ยวพี่ยาถ่ายให้มา ลองดูเดี๋ยวพี่ยาถือถือกล้องให้ทีละคนทีละคน เอาลองเลยลองเลยมน ทีละคนทีละคน
อันนี้มีไข่แดงด้วยอร่อยพี่ อย่ากินคำเล็กนะกินคำโตๆเลยนะพี่
ไข่โอ้ไข่เค็ม ไข่เค็มสองลูกเลย
เออ
นี่นะ
กินคำโตๆเลยนะเป็นลูกเลยไข่เค็มเป็นลูกเลยพี่ เออเวลานั้นจะได้รสชาติ
มันเป็นจริงอย่างที่พี่ยาพูดไหม ไส้มันฉ่ำ
ทำแล้วแบบ
มันไม่ติดคอ
อ่าไม่ฝืด
เนื้อมันหวานแบบอร่อย
อ่า
ไม่ฝืดไม่ฝืด
มันไม่ฝืดคอ จริงๆอันเนี้ย
แป้งแป้งบางด้วย
อืม นะเอามา
อร่อย
เอามามามาต้มมาต้มมา ต้มมาลองต้มมา
กดได้เลยพี่
เอาต้มลองบ้าง
อร่อยครับกล่องร้อยกล่องละร้อย
เดี๋ยวสิโห กินเลยเขายังไม่ทันจะถ่ายเอาเอาใหม่ <laughs> เป็นไง
<laughs>
จริงพี่มันมันไม่ฝืดคอเลย
มันจะมันจะไม่ไม่ไม่ติดเหนียวไม่ติดอะไร
มันนุ่ม เนี่ยดูดูไส้
แล้วก็นุ่ม
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้ว
อร่อย
ไม่หวานมาก
ใช่ร้อยเดียวดีมาก
ใช่กำลังดีเลย
อืมมันดีมากเลยร้อยเดียวลุงเอามาเยอะๆหน่อยลุง
ลูกค้าประจำ
อร่อย
นะมากันเยอะๆเลยนะ
เอามาเยอะๆเลย
ไม่แพงเลย
อืมมา กดตรงไหนเนี่ย
กดได้เลย
ขายถูกอย่างนี้จะได้กำไรไหมเนี่ย
ใช่
ก็ได้กำไรครับได้
นี่ ดูเดี๋ยวพี่นาทีดูความฉ่ำของนี่
เพราะว่าเพราะว่าอันขนาดนี้จริงๆที่
ร้อยเดียว
ดูกล่องก็รู้แล้วกล่องก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
อื่นไม่ใช่ราคานี้
อย่างน้อยก็สองร้อยขึ้น
ถ้าถ้าที่อื่นขายสองร้อยนะ
สองร้อยขึ้น
ลุงบอกว่าขายที่นี่ที่เดียวนะละร้อยเนี่ย
ร้อยเดียว
มาอุดหนุนลุงเยอะๆเลยนะมันอร่อยจริงๆลูกค้า เชื่อพี่ยาเลยถ้าไม่อร่อยนะพี่ยาเอาหน้าเป็นประกันเลยนะโอ้
รับรองไม่ได้แตก
พี่ยาไม่น่าแตกนะ
ใช่จ้า
นะลุงอยู่หน้าตลาดเลยมาเลย
หน้าตลาดเลยจอดรถแล้วเห็นเลยครับ
โอ้ย อร่อยอ่ะ ถูกมากเลยร้อยเดียว
อร่อยครับอร่อย
แล้วแล้วอันเล็กเท่าไหร่เนี่ย
สุดยอดเลยลุง
ห้าสิบบาทครับ
อันเล็กห้าสิบ
ครับอันใหญ่ร้อยหนึ่ง
เฮ้ยพี่ยาวันนี้
เออแต่อันใหญ่จะขายดีกว่าเพราะใครเห็นแล้วก็ชอบ
เอาใส่ถุงดิ ใส่ถุงให้พี่ยาดิ
ได้ครับได้ครับ
อร่อยอ่ะ อร่อยเนาะ เดี๋ยวไปไหว้ปู่สักงานหนึ่งตอนเช้าพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เช้าไปวางตรงนู้นอันหนึ่งนะ
นี่ซื้อเป็นของฝากของขวัญตอนปีใหม่ได้เลยนะเนี่ย
ดีเลยร้อยเดียวโคตรอร่อยเลย
ได้
เนาะ
ได้
ได้เลยเนี่ย
อืม ไปแล้วฉันฉันได้ของอร่อย
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับยินดีครับ
ผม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 จองกล่องนึงผมจองกล่องนึง
อร่อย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 
ผมจองกล่องนึงนะเก็บไว้ผมด้วย
จริงๆนี่เห็นไหมเห็นไหมขายได้แล้วเห็นไหม
เออผมจองกล่องนึงหมดแล้วเนี่ยทันไหมเนี่ย
เออเอาไปหมดไม่เหลือลุงเอามาอีก ปาดคลิปนี้ลงไปนะลุงขายไม่ทันแน่เลยอืมมาอุดหนุนลุงเยอะๆนะพี่ยาบอกเลยว่าอร่อยมาก ถ้าไม่อร่อยมาว่าพี่ยาได้เลยนะขนมอันนี้นะ
ครับ
ลุงทำให้เหมือนเดิมนะ
รับรองได้ไม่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 มีไม่ใช่ว่าขายดีแล้วจะมาเล่นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว นะ เดี๋ยวหนูหน้าแตก
ไม่ครับไม่ครับยังไงต้องให้พี่ยาเนี่ยแน่นอนเลยทุกคนต้องชมพี่ยาครับ
นะ ไป